สวัสดี EP ที่ สาม ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ครบ สอง สัปดาห์ในการลงเต้ากบค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆบ่อกบของเรานะคะ ทุกๆคน บอกเลยว่ามือใหม่มากๆนะคะ ในการเลี้ยงกบค่ะทุกคน และวันนี้นะคะจะพามาเปลี่ยนน้ำเจ้ากบค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสภาพน้ำที่ไม่ได้เปลี่ยนมา หนึ่ง สัปดาห์นะคะ และหลังจากที่เปลี่ยนน้ำเจ้ากบแล้วนะคะ ก็จะให้อาหารค่ะอ่าพอบ่อน้ำสะอาดแล้วนะคะ ดูเจ้ากบนะคะ ก็ลงมากินอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกคนน้องเขาไม่ได้กลัวคนเลยเด้อสิบอกให้ เจ้ากบของเรานะคะ ก็อายุครบ สิบสี่ วันนะคะ หรือว่า สอง สัปดาห์เต็มแล้วนะคะ ทุกคนตัวน้องก็เริ่มโตขึ้นนะคะ บางตัวก็จะเล็กๆหน่อยนะ เพราะว่าน้องอาจจะกินอาหารไม่ทันนะคะ เพราะว่าน้องตัวเล็กแล้วน้องก็ไม่กล้าออกมากินอาหารนะคะ เพราะว่าน้องก็กลัวเพื่อนตัวใหญ่สวบค่ะอ่ะ ขอขยายความคำว่าสวบนะคะ สวบในภาษาไทยเรียกว่าโดนกินนะคะ ทุกคนอ่าน้องกบก็กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ทุกคน บางตัวก็ยังไม่กล้าออกมานะคะ ยังแอบอยู่แถวกระเบื้องนะคะ นี่นี่นี่ทุกคนมาดูมาดู ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเจ้ากบตัวเล็กๆนะคะ ออกมาเล่นน้ำตรงนี้ก็มีนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอน้องหิวนะคะ น้องก็จะกลับไปกินอาหารที่บ่อเหมือนเดิมนะคะ น้ำในบ่อนะคะ เมื่อเช้าใสปิ๊งเลยนะคะ ตอนเย็นเริ่มขุ่นแล้วค่ะทุกคน อันนี้อันนี้น้องกบไซส์สองนะคะ ทุกคน จะมีน้องกบที่ไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าจับไม่ได้ค่ะ ทุกคนก็เลยไม่ได้จับมาให้ดูนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อรอชม อี พี ถัดไปได้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย